ฝ่าอาถรรพ์รัก 7 ปี เอสเธอร์เผยโอกาสสุดท้ายเคนภูภูมิ หลังประกาศเดินหน้าลุยจีบใหม่ส่องโมเมนต์น่ารัก เคนยอมเอสเธอร์ทุกอย่าง แต่สุดท้ายโดนแกล้ง
รู้เปล่าเขาบอกว่าหันหลังแล้วก็ก้มจับเข่าพร้อมกันอ่ะสองข้างอ่ะมันทำไม่ได้นะ
นี่
น่ารักอ่ะ
เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับต่างก็ตามลุ้นตามเชียร์กันยกใหญ่ หลังจากที่เคนภูภูมิได้ประกาศเดินหน้าจีบเอสเธอร์ใหม่อีกครั้ง ซึ่งฝ่ายหญิงได้ขอลดสถานะเพื่อกลับไปทบทวนตัวเอง โดยก่อนหน้านี้เอสเธอร์ได้เคยเปิดใจว่า ตลอดระยะเวลาในการคบกันมา 7 ปีกับเคนภูภูมินั้น ความรู้สึกเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว มีแต่ความห่วงใย แต่ความรักมันเริ่มจืดจางลง ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ จึงบอกฝ่ายชายไปตรงๆว่าขอลดสถานะ เพื่อให้ทั้งสองคนได้ทบทวนตัวเองอีกครั้ง ซึ่งทางด้านเคนเองก็ได้ไปเรียนต่อที่อังกฤษ 3 เดือน ก็ได้เริ่มตกตะกอนจึงได้ประกาศเดินหน้าจีบเอสเธอร์ใหม่เต็มที่ งานนี้ก็ทำเอาเอสเธอร์ถึงกับออกปากชม ว่าเคนนั้นเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น น่ารักมากขึ้น เห็นความพยายาม แต่ของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ เพราะเป็นโอกาสสุดท้าย โดยเอสเธอร์ได้เผยว่าที่มีเสียงเราโผล่ใน IG เขาแกล้งเขา เขาชอบให้โดนแกล้ง ถามว่าดีขึ้นไหม ดีขึ้นค่ะ พี่เขาน่ารักขึ้น รู้สึกว่าเข้ากันได้มากขึ้น ก็ปรับตัวกันอยู่ เราเห็นความพยายามของเขาพอสมควร และที่สำคัญ เขาดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะ เรื่องใส่ใจก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ นอกจากที่ทำงานหนักแล้วเขายังใส่ใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเรา คนที่ทำงานด้วย คนในครอบครัว หรือเพื่อนของเขาด้วย เขาใส่ใจมากขึ้น บอกจีบได้เกินครึ่งแล้ว ขอเล่นตัวอีกนิดนึง ก็เล่นตัวนิดนึงได้ไหมคะ ก็เกินครึ่งแล้วค่ะ เรื่องสถานะไม่เคยคุยกันเลย แล้วก็ไม่ได้นึกถึงเลย แค่รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นคุยกันดีๆ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีสติกันมากขึ้นอย่างนี้ ก็เปิดใจเริ่มต้นกับคนเก่าได้ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการถามว่าคนอื่นจีบไม่ได้แล้วแหล่งเชียร์เยอะมาก อยากให้ไปถึงฝั่ง เจ้าตัวได้ตอบว่าถ้าขนาดนี้ก็จีบไม่ได้แล้ว เขาไม่มีคู่แข่งค่ะ ไม่มีแรงเชียร์จากแฟนๆเยอะมากค่ะ คนรอบข้างก็เยอะมาก อย่างที่บอกเหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้ว แต่ละคนอยากให้คบต่อ ไปให้ถึงฝั่งนะ อย่าเพิ่งถอดใจง่ายๆ เจออะไรก็อย่ายอมแพ้แบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจทั้งคู่เลยค่ะ เขาบอกว่าอยากให้คิดดีๆ อย่ายอมแพ้นะ ก็บอกเขาเสมอว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้ว ก็รักษาไว้ให้ได้เสมอต้นเสมอปลาย ของแบบนี้ขอดูกันยาวๆ ถ้าหมดโปรโมชั่น และบอกว่าครั้งนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะ พอเราพูดแบบนี้เขาก็ยิ้มหัวเราะกบเกลื่อน เหมือนบอกว่าครับ เหมือนเขายอมเรา เขาบอกว่าเขาได้กลับไปตกตะกอนมากขึ้น ได้อยู่กับตัวเอง ได้กลับไปคิดจริงๆ ว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น และได้เห็นความสำคัญของคู่ เขาเห็นถึงความเด็ดขาดของเรา เราก็ต้องมีฮึดบ้าง เมื่อก่อนเขาอาจจะดูไม่ค่อยใส่ใจคนรอบข้าง แต่ตอนนี้เขาดูคิดถี่ถ้วนมากขึ้น ใส่ใจความรู้สึกเรามากขึ้น เขาบอกว่าเขามองถึงอนาคตชีวิตคู่ตลอด แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ทำซึ่งตอนนี้เคนกำลังมีสวนทุเรียนแล้ว กำลังหมายมั่นปั้นมือไปหาดใหญ่บ่อยมากๆ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดร้านขนมที่หาดใหญ่ด้วย ถ้าเขาเก็บเงินสร้างอนาคตก็ดีค่ะ ส่วนกลัวว่าเขาจะละเลยอีกไหม อย่างที่บอกต้องดูกันยาวๆ โดยเอสเธอร์ได้เผยว่า ตอนนี้จีบไม่ได้แล้ว มีคนคุยค่ะ 1 คนถ้วน ไม่มีคู่แข่ง งานนี้ต่างก็ทำเอาบรรดาแฟนๆ ต่างก็อมยิ้มไปตามๆกันและสำหรับประวัติของเอสเธอร์นั้น มีชื่อจริงว่าอารีรัตน์สุปรีดีลา เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 2537 เชื้อสายไทยมาเลเซีย จบการศึกษาระดับมัธยมต้น จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรังสิต สอบเทียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากข้อสอบของอเมริกา โรงเรียนนานาชาติฮีทฟิลด์ จบระดับการศึกษาปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ศึกษาระดับปริญญาโทที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาศิลปะการแสดง โดยเอเธอร์นั้นเป็นลูกครึ่งไทยมาเลเซีย คุณพ่อเป็นคนไทย คุณแม่เป็นคนมาเลเซีย มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน เธอนั้นเป็นลูกสาวคนโต ชื่อจริงของเอสเธอร์นั้นแปลว่าดาว ในภาษาฮีบรูโดยเอสเธอร์ได้เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ 12 ปี ถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยรุ่น และโฆษณาต่างๆไปซะส่วนใหญ่ และเมื่ออายุ 15 ปี เธอก็ได้เข้าประกวด มิสคาเวล 2009 และเริ่มมีผลงานทางด้านการแสดงออกมามากมาย เริ่มจากการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ และต้องบอกเลยว่าเอสเธอร์นั้นไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่เธอนั้นยังเป็นคนตลก น่ารัก ขี้เล่น แบบนี้เองหนุ่มเคนถึงไม่ยอมปล่อยให้หลุดมือ เอาเป็นว่าพวกเรามาคอยเชียร์ให้เอสเธอร์ยอมใจอ่อนให้หนุ่มเคน และทำคลิปแกล้งน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันเรื่อยๆจ้า
พี่รู้เปล่าเขาบอกว่าหันหลังแล้วก็ก้มจับเข่าพร้อมกันอ่ะสองข้างอ่ะมันทำไม่ได้นะ
นี่ อ่ะ
น่ารักอ่ะ
อืม กินด้วยกันปะ
ไม่เอาดีกว่าหนูเฉยๆอ่ะเอาดิ
ไม่เอาแล้ว
เอาเอาทำไมอ่ะ
ก็น้องไม่กินด้วยอ่ะ
เอาเออเอามาก็ได้เอามาก็ได้กินด้วยมา
จริงเหรอ
อืม
อ่ะ
<laughs>